ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผม คมคนชอบเกษตรครับ อ่ามื้อนี้ก็พอดี ผมจะพามาเบิ่งการเก็บเกี่ยวข้าวโพด ของ อ่าวพ่อแป้ง กำลังครบมื้อเก็บพอดี ร้อยห้ามื้อ พันเจ็ดแปดเก้า ทั้งได้นำเอารถ เกี่ยวมา เกี่ยวข้าวโพด สองคันด้วยกัน อ่าเป็นทีมงานของไอ้ ลุงจาบ้านกระแซง สอง ครับมื้อนี้ก็กำหนดเกี่ยวพอดี เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ส่ำเก่าบ่ การเก็บเกี่ยวข้าวโพดมื้อนี้ของอ่าอ่าวพ่อแป้ง เป็นรถทีมงานรถเกี่ยวของลุงจาของบ้านกระแซง เขาก็ต้อนรับได้ดี ผู้ใดมีข้าวโพดมีหยังก็ ติดต่อได้เด้อครับเด้อ ลุงจา บ้านกระแซง ครับ มื้อนี้ข้าวโพดเก้าไร่ เนื้อที่เก้าไร่ เคยได้สิบเก้าตัน แต่มื้อนี้มันสิออกมาจั่งเท่าใดเลข อ่าพี่น้องเรา ติดตามเบิ่ง ครับกำลังสิแล้วพอดี อ่าเอาพ่อแป้งครับได้จักอุ้มล่ะครับตอนนี้
นี่ครับอุ้มได้เก้าอุ้มนะครับไปเท
โอ้เก้าอุ้มไปเทแล้วเนาะ
ครับครับผม
อุ้มหนึ่งนี่มีจักตันครับ
ตันสองครับ
อุ้มหนึ่งนี่ตันสอง
ตันสอง
ได้เก้าอุ้มแล้ว
ครับ นี่อุ้มที่สิบเต็มพอดีนะ
โอ้อุ้มต่อไปนี่อุ้มที่สิบ
น่านเต็มเนี่ยอุ้มที่สิบ
อ๋อที่สิบ
ครับ
อุ้มนั่นก็ประมาณเป็นสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
เอ่อได้สิบเอ็ดอุ้มมื้อนี้
ครับ
ครับอุ้มละตัน
สอง
ตันละสอง ห่วย
อยู่ประมาณ
มันได้
สิบ
สิบสี่สิบห้าตันวะ
สามสิบสี่ตันครับประมาณนั้นล่ะ
เออสิบสี่ตันเนาะได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ้าวผ่านผ่านสิบสี่ตันอ่า
ครับ รอบหน้าฝน
รอบหน้าฝน เพราะว่าเราบ่ได้รดน้ำมันสั่งบ่ได้เนาะ
ครับ ครับมันงามบ่เสมอ
ครับการปฏิบัติของเราก็คือเก่าเบิดเนาะคือการเราเฮ็ดหน้าแล้งแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันผลผลิตมันออกมาได้หลุดเก่าอยู่ห้าตันเนาะ
ครับ ครับครับผม
เพราะว่าอ่ารอบที่เรารดน้ำนั่นมันได้
แต่บ่แน่ถ้าแม่นข้าวโพดเราถ้าไปสั่งมาแล้วมันอาจจะได้สิบห้าสิบหกตันก็เป็นได้นะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันได้ขึ้นตาชั่งแค่คร่าวๆเบิ่งนะ
โอ้แค่คร่าวๆ
ครับ
เพราะว่ามันได้สิบเอ็ดตันสิบเอ็ดอุ้มเนาะ
ครับผม
บัดห่ามันไปขึ้นตาชั่งบัดห่ามันได้ขึ้นมาสิบห้าสิบหกตันก็บ่รู้
ครับคอยติดตามตอนเขาเอาบิลมาส่งพู้นนะ
ครับ
จั่งสิรู้
แต่ขั้นตอนการเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดคือเก่าเบิดเพียงแต่เราบ่ได้รดน้ำเนาะ
ครับครับ ครับครับผม
เอาพ่อแป้ง ครับหวัดดีครับที่ให้ข้อมูลครับเอาพ่อแป้ง
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับผมครับครับ